วันพุธค่ะทุกคน มื้อนี้คุณสมบัติพาเข้ามาเบิ่งสวนทุเรียน สวนกล้วยหอมทอง สวนหมากม่วง มาโฟกัสสวนหมากม่วงพี่น้องตอนนี้ หมากม่วงน้ำดอกไม้ต้นนี้ออกช่อเกือบทุกยอดพี่น้อง ออกช่อเกือบทุกยอดเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มออกใหม่เนาะนี่ เริ่มออกช่อใหม่ แต่ว่าที่ออกก่อนแล้ว เบิ่งพี่น้อง หน่วยเพิ่นสิสลัดเหลือหลายปานใด จั่งคอยเบิ่งกันพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้คุณสมบัติว่าความสมบูรณ์นี่มาจากไส มาจากรัศมีของน้ำที่เฮาให้น้ำต้นทุเรียน เบิ่งต้นทุเรียนเฮาก็ยอดชะลูดพี่น้อง สองข้างของต้นมะม่วงต้นนี้จะมีกล้วย มีต้นทุเรียน แล้วก็จะมีต้นทุเรียน รัศมีของน้ำต้นทุเรียนสองต้นนี้เฮ็ดให้มะม่วงต้นนี้สมบูรณ์ คำว่าสมบูรณ์คือหยังพี่น้อง แต่ละช่อ ตอนนี้แต่ละยอดออกช่อหมดนี่ อันนี้กำลังสิออก ที่ออกแล้ว แต่ว่าเฮามารอลุ้นกันว่ามะม่วงต้นนี้เพิ่นสิติดหน่อยติดหลายปานใด อันนี้แหละคือการเกษตรผสมผสาน คันเฮาให้น้ำเพียงพอ รับรองให้เลยว่าหมากม่วงเฮาก็สิสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ สมบูรณ์บ่พี่น้องว่า รอลุ้นต่อไปนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ กล้วยก็สวยงามนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ความสมบูรณ์ของดินทับเฮ็ดให้ต้นไม้ที่เฮาปลูกได้ผลผลิต แต่ว่าก็รอเบิ่งว่าสิติดหน่อยติดหลายส่ำใด ตอนนี้กำลังสวยงามนะคะ กำลังสวย เห็นบ่คะทุกคน ตอนนี้หมากม่วงเฮานี่บอกให้เลยว่าแต่ละต้นก็เริ่มออกช่อแล้วพี่น้อง เริ่มออกช่อแล้ว เพราะว่าเพิ่นได้รับน้ำจากต้นทุเรียนที่เฮาหดทุเรียนทุกมื้อ ทุเรียนนี่เฮาหดทุกมื้อพี่น้อง เพราะว่าการทุเรียนต้องได้น้ำเนาะ เว้าง่ายๆ แต่เดี๋ยวนี้ต้องได้ใช้น้ำหลายว่าซั่น จะใช้หลายบ่หลาย เบิ่งพี่น้อง แต่ละต้นตอนนี้เช้าของวันพุธ คุณสมบัติเข้ามาเบิ่งก็เห็นต้นทุเรียนนะคะ เบิ่งนะคะ แต่ละต้นเนาะ กล้วยคือกันพี่น้อง กำลังออกช่อนี่ กำลังสิออกเครือ ต้นนี้เฮาก็ค้ำไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาบ่ค้ำมันสิหัก คือคุณสมบัติบอก กล้วยเฮาหลายบ่หลายพี่น้อง ต้นทุเรียนเฮาก็กำลังสวยงามเนาะ มื้อนี้คุณสมบัติเอามาอยู่ต้นนี้ เห็นต้นนี้เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ละต้นได้ต้นประมาณนี้อยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยก็มี บ่แม่นว่าสิบ่มีเนาะ แต่มาเบิ่งหมากม่วงต้นนี้พี่น้อง สมบูรณ์นะคะ ได้ยอดได้ช่อดอกกำลังสวยงามนะคะ มื้อนี้เอามาให้เบิ่งภาพสูงนะคะ เอาให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดของสวนเฮาเนาะ คุณสมบัติก็บ่สามารถย่างได้เบิดทุกต้น ย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่สามารถเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้ เห็นบ่ ทางพุ้นก็สวยงามนะคะ ต้นทุเรียน กล้วยหอมทอง หมากม่วงนะคะ ออกช่อออกดอกเบิดแล้ว ฝั่งนี้หมากม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง ปีนี้ได้ผลผลิต ปีที่แล้วบ่ได้ เพราะว่าเฮาตกแต่งกิ่งก้านเพิ่นใหม่ ปีนี้รู้สึกว่าแต่ละต้นกำลังออกช่อออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากทุกคนว่านี่คือบ้านสวนจำปาสาร บ้านสวนจำปาสารก็ปลูกพืชผลไม้ประมาณนี้พี่น้อง เกษตรผสมผสาน เบิ่งแถวนี้ แถวนี้ต้นทุเรียนเฮาจะสวยงามเบิดเลยนะคะ แต่หมากม่วงกำลังออกช่อพี่น้อง หมากม่วงกำลังออกช่อ แล้วกล้วยก็กำลังสวยงาม มาเบิ่งค่ะ ทางฝั่งทิศตะวันออก แต่ละต้นพี่น้องต้องได้ย่างเบิ่งทุกต้น พ่อบ้านให้น้ำเรียบร้อยแล้วว่าน้ำมันถึงบ่ถึงพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ หมากม่วงเฮากำลังสวยพี่น้อง กำลังสวยนะคะ ต้องย่างทุกมื้อนะคะ ดีแต่ว่าเฮาก็บ่มีงาน เฮาก็เบิ่งการเกษตรเต็มที่ กล้วยก็สวยนะคะ ทุเรียนแต่ละต้นเบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังพุ่งยอดเนาะพี่น้อง กำลังพุ่งยอด เฮาก็ต้องมาเบิ่งการให้น้ำว่าแต่ละเช้านี่น้ำเพิ่นถึงบ่ ทุเรียนใช้น้ำหลายพี่น้อง ใช้น้ำหลาย แต่ตอนนี้ได้ส่ำนี้ก็ความสุขของคนเกษตรแหละพี่น้อง คนเฮ็ดงานเฮ็ดเกษตรนี่ เห็นต้นไม้เฮาแทงช่อ แทงดอกเนาะ แล้วก็แตกยอดนี่ เจ้าทุเรียนแตกยอด หมากม่วงก็แทงช่อพี่น้อง เห็นบ่ สวยงามบ่ ย่างทุกมื้อค่ะ กล้วยก็กำลังสวย เบิ่งมุมนี้พี่น้อง เบิ่งมุมนี้ ทุเรียนถึงต้นเพิ่นบ่ใหญ่ แต่เพิ่นก็สวยพี่น้อง ใบเพิ่นเป็นมัน กำลังออกแทงยอดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สวยงาม เบิ่งกล้วยก็สมบูรณ์นะคะ คันเฮาได้รัดไว้จั่งซี้ กล้วยเฮาก็สิอยู่ได้โดนพี่น้อง คันเฮาบ่รัดล้มก่อน สิบ่ทันได้แก่ รัศมียามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งทุเรียน แล้วก็เบิ่งกล้วยนะ ตอนนี้หมากสีดาเฮากำลังเริ่ม เบิ่งพี่น้อง กล้วยเฮาสวยบ่ กล้วยก็สวยงามเด้อ กล้วยก็สวยงาม ทุเรียนก็สวย ยามมื้อเช้าก็ได้มีความสุขของคนเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดการเกษตรก็ต้องมาย่างเบิ่ง ตอนนี้หมากสีดาเฮาออกดอกออกช่อออกหน่วยใหม่ ติดหน่วยใหม่พี่น้อง สีดาแม่พี่น้อง มาเบิ่งหมากสีดาเฮาแหม ออกดอกออกช่อใหม่แล้วก็ติดหน่วยใหม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ซุมเก่าๆจั่งซี้ ห่อบ่ทันสิได้กินบ่พี่น้องว่า ส่วนมากน่ะ เพราะว่าสวนเฮาเป็นสวนเกษตรผสมผสาน แต่ว่าเฮาบ่ใช้สารเคมีในการฉีดฆ่าแมลง เฮาบ่เฮ็ดพี่น้อง เฮาบ่ใส่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดการค้าขาย เฮาเฮ็ดเพื่อกิน ง่ายๆ พี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอา แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่บอกง่ายๆเลยว่าภูมิใจนะคะ เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วเฮาก็ได้กิน เฉพาะครอบครัวกับพี่กับน้อง ญาติพี่น้องมาหาเฮาก็ให้ได้กิน อันนี้คือฝรั่งกิมจู เห็นบ่พี่น้อง เฮาบ่ได้ห่อ แต่ว่าคันอยากกินงามต้องห่อพี่น้องเนาะ ซุมเฮาห่อก็มีนะคะ เอาให้เบิ่งนะคะ ภาพรวมทั้งเบิดเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มสิออกผลอีกแล้วสำหรับฝรั่งกิมจูบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากล้วยนี่เดี๋ยวนี้กำลังสิแก่แล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วนี่เฮาสิต้องย่างทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เพื่อที่จะได้เบิ่งว่าอันใดพอลงแหน่ ตอนนี้อินทผลัมเฮาสองต้นยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง อินทผลัม ก่อนฮอดต้นอินทผลัม ฝรั่งแถวนี้เบิ่งแหน่พี่น้อง หมากสีดาแถวนี้คือหน่วยใหญ่ไวแท้ บ่ได้ย่างเข้ามาเบิ่งสำรวจ ใหญ่ไวแหละพี่น้อง สิห่อทันบ่ล่ะนี่เหอ เห็นบ่ กล้วยบ่ทันได้ค้ำก็มีพี่น้อง กล้วยบ่ทันได้ค้ำก็มี อันนี้คือต้นทุเรียนเพิ่นบ่อยู่นำแล้ว เฮาเอาดินจี่มาใส่ สวยแล้วพี่น้อง ดินจี่ก็ติดแล้วเนาะ อันนี้คือฝรั่ง ส่วนฝรั่งนี่หลายเติบพี่น้อง กำลังงาม มาจุดนี้พี่น้องเห็นบ่ กล้วยสามเหง้า สามกลุ่มนั่นคือกล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุเรียนเฮากะสวยอยู่พี่น้อง ใบเป็นมันอยู่ อันนี้พามาเบิ่งต้น อินทผลัมพี่น้อง ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด สิได้ผลบ่ปีนี้ ปีที่แล้วได้ผลค่ะ ได้ต้นละ 4 จันนะคะ สูงๆ เนาะ อันนี้ก็คือให้เบิ่งเลยว่าสวนผลไม้ผสมผสาน บ้านสวนจำปาสารเฮาปลูก จริงๆ โซนนี้คือเฮาปลูกทุเรียน น้ำจากที่ให้ต้นทุเรียนจะได้ผลผลิตคือกล้วยหอมทอง ฝรั่งกิมจู หมากม่วง จั่งเมื่อกี้ที่คุณสมบัติให้เบิ่ง หมากม่วงต้นหนึ่งนั่นออกทุกช่อทุกยอดเลยพี่น้อง กำลังติด บ่ฮู้ว่าหน่วยเพิ่นสิได้ส่ำใด ก็รอเบิ่งผลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบ้านสวน ป่าธรรมชาติ ป่าเห็ดไข่ ฝนมาเห็ดมาพี่น้อง อันนี้คือเอาให้เบิ่งทั่วไปเนาะ บ้านสวนจำปาสารเฮาเฮ็ดการเกษตรผสมผสาน มือใหม่พี่น้อง เฮามือใหม่ เฮาบ่ใส่สารเคมีเด้อ เฮาใส่แต่อันเรื่องปุ๋ยก็ให้ขี้งัว เพราะว่าเฮามีการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำนะพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่งภาพรวมส่ำนี้ก่อนเด้อมื้อนี้นะคะ เจ้าของช่องค่ะ บ้านสวนจำปาสารนะคะ